เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 14 กันยายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับกับเรื่องของเจ้าหนูเซคูโกเน่กองกลางดาวรุ่งตัวใหม่วัย 18 ปี ที่เพิ่งจะเซ็นเข้ามาในช่วงท้ายตลาดที่ผ่านมา ด้วยที่ก่อนหน้านี้ครับก็มีข่าวออกมามากมายว่าแมนยูไนเต็ดค่อนข้างคาดหวังจากดาวเตะรายนี้ไว้พอสมควร ว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ในระยะยาวอันใกล้นี้ด้วย ซึ่งล่าสุดครับก็มีรายงานเข้ามาจากทางลอรี่วิทเวลสายข่าวแมนยูไนเต็ดระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษ ได้ออกมาเปิดเผยว่าคริสโตเฟอร์วีเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นผู้ขับเคลื่อนการคว้าตัวเซคูโกเน่มาร่วมทีมครับอยู่ที่ตัวนักเตะนั้นก็อยู่ใน list ของสตีฟบราวน์หัวหน้าแมวมองของสโมสรอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่ทุกอย่างนะครับจะถูกผลักดันให้เกิดขึ้น และสโมสรก็ใช้เวลาไม่นานในการคว้าตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีม ด้วยที่ตัวเซคูโกเน่นะครับก็ได้รับการคาดหวังที่จะถูกผลักดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้เหมือนข่าวก่อนหน้าเลยครับ เนื่องจากว่าทีมเนี่ยต้องการกองกลางหมายเลข 6 เข้ามาทดแทนคาเซมิโร่และก็เป็นตัว support ให้กับมาเนลกาเต้ในแผนการทำทีมระยะยาวด้วยนั่นเองครับ รายงานต่อมาของลอรี่วิทเวลนะครับมากันที่เรื่องการเสริมทีมงานหลังบ้านของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้างครับ ที่มีการขยับเปลี่ยนตำแหน่งที่สำคัญต่างๆ มากมายภายในองค์กร โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านฟุตบอลที่เป็นตำแหน่งแรกที่อีนีออสรีบเข้ามาจัดการด้วยการติดต่อแดนแอชเวิร์ธจากนิวคาสเซิลเข้ามาร่วมงาน ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะได้ตัวมานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ อย่างไรก็ตามเมื่อทุกอย่างลุล่วงแดนแอชเวิร์ธก็เริ่มงานและก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม กับการจัดการตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นนักเตะขาเข้าและก็ขาออก จนฝ่ายบริหารของแมนยูไนเต็ดนั้นต่างรู้สึกประทับใจมากครับกับผลงานของแดนแอชเวิร์ธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และได้มองว่าตัวเลขค่าฉีกสัญญาที่ให้กับทางนิวคาสเซิลจำนวนราวๆ 2.5 ล้านปอนด์นั้น ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับกับการดึงตัวสุดยอดผู้ในการด้านฟุตบอลรายนี้เข้ามาร่วมสโมสรได้สำเร็จ เรามากันที่อัปเดตความคืบหน้าเรื่องอาการบาดเจ็บของไตเรลมาเลเซียกันหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเห็นว่าเจ้าตัวน่ะกลับมาวิ่งบนสนามหญ้าได้แล้ว ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา แต่ทว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเรื่องของเจ้าตัวออกมามากนักโดยล่าสุดครับทางเอริค เทนฮากก็ได้แจ้งแล้วว่าแบ็กซ้ายวัย24 ปี ที่เขาดึงมาร่วมทีมกับมือนั้นใกล้จะ comeback กลับมาเต็มแก่แล้ว แฟนผีน่ะอดใจรอกันได้เลยครับด้วยเอริค เทนฮากได้พูดถึงไตเรลมาเลเซียระหว่างแถลงก่อนเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันเอาไว้ว่า เขาทำงานหนักมาก ตอนนี้เขาใกล้จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บหลังพักยาวไปตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นก่อน เขาทำงานหนักมากนะ และมันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย เราหวังว่าเขาจะเข้าร่วมซ้อมกับทีมได้ในเร็ววันนี้ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีพรสวรรค์ติดตัวมา ผมก็หวังว่าอีกไม่นานเขาจะกลับมาลงเล่นให้กับเราได้อีกครั้ง จากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้พูดถึงขุมกำลังเกมรุกของทีมก่อนเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่มีทั้งมาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโดร การ์นาโช อามัด เดียโล และก็รวมถึงอันโตนี่ที่จะลงเล่นในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันได้หมดโดยที่ก็มีแฟนบอลบางส่วนครับเชียร์ให้เขานั้นจัดทีมด้วยการส่งอเลฮันโดร การ์นาโชยืนฝั่งซ้าย และก็ให้อามัด เดียโลยืนทางขวาตั้งแต่เริ่มเกม หลังใช้บริการมาคัส แรชฟอร์ดมาถึง 3 เกมแรกแล้ว แต่ทว่าผลงานในเกมรุกของทีมนั้นเหมือนจะยังต่อกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ ซึ่งกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามีตัวเลือกที่ดีหลายคนในตำแหน่งตัวริมเส้น แต่พวกเขาก็ต้องแสดงผลงานออกมาด้วยว่าคู่ควรจะได้อยู่ในทีมชุดแรกของเรา 3 เกมที่ผ่านมาหลายคนทำได้ดีมากนะ โดยเฉพาะอามัด เดียโลในตำแหน่งปีกขวา เขาเข้ามาเป็นตัวเลือกที่สำคัญของเราในซีซั่นนี้ มาคัส แรชฟอร์ดเองก็ทำได้ดีเช่นกัน ในเกมนัดก่อนเขาสร้างโอกาสดีๆให้กับเรา แต่ทว่าโชคร้ายที่เราไม่สามารถคว้ามันไว้ได้ ส่วนอเลฮันโดร การ์นาโชก็เป็นอีกคนที่มีผลงานดี ทางด้านอันโตนี่เขาได้รับโอกาสไม่มากนัก แต่เขาจะได้รับแน่นอนเมื่อเข้าสู่ช่วงโปรแกรมที่มากขึ้นของทีม แต่แน่นอนว่าผมคงจะบอกคุณไม่ได้หรอกว่าเราจะเล่นแบบไหนในเกมวันเสาร์นี้ ไว้ไปดูกันในสนามก็แล้วกัน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกอดีตแดนกลางของทีมผีแดงเรานะครับ ที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับกิโรนาทีมในลาลีกาสเปนโดยเจ้าตัวครับถูกสื่อบ้านเกิดฮอลแลนด์ถามเกี่ยวกับการย้ายมายังกิโรนารอบนี้ของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมกับถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับช่วงเวลาของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดเวลากว่า 5 ปีที่ผ่านมา หลังย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวถึง 35 ล้านปอนด์แต่กลับกลายเป็นการย้ายทีมที่ล้มเหลวมากๆดีลหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทั้งนี้ครับดาวเตะวัย27 ปีก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรในแง่ลบที่เขาจะพูดถึงอดีตต้นสังกัด พร้อมกับยืนยันว่าจะนำบทเรียนจากประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในอนาคตด้วย โดยดอนนี่ ฟันเดเบกนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางนอสสื่อของฮอลแลนด์ว่า ผมพยายามที่จะสนุกกับตัวเองให้ได้อีกครั้ง และผมก็จะทำแบบนั้นให้ได้ ผมตัดสินใจย้ายมาที่สเปนเพื่อให้ตัวเองกลับมาเล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่สนุกกับมันอีกครั้งเหมือนที่ผมเคยเป็นในอดีตกิโรนาเป็นสโมสรที่สวยงามและก็มีแนวทางการเล่นฟุตบอลที่ดี และผมคิดว่าผมสามารถช่วยในเรื่องนั้นได้ และผมกำลังทำงานหนักเพื่อเรื่องนั้น ผมต้องการกลับมาสนุกไปกับมัน กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วชัดเจนว่าไม่ได้มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย ทั้งผมและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว และผมก็ไม่มีคำวิจารณ์เชิงลบใดๆเกี่ยวกับพวกเขาแม้แต่คำเดียวแน่นอนว่าผมไม่ได้ลงเล่นมากนักที่นั่น แต่ผมก็ได้เรียนรู้ในหลายเรื่องเลยนะ เพราะว่าที่นั่นมีนักเตะดีๆหลายคนอยู่รอบตัว รวมถึงมีคนดีๆหลายคนในสโมสร ดังนั้นผมจะนำประสบการณ์เหล่านั้นติดตัวไปในอนาคตด้วย เรามาต่อกันที่ความเห็นของพอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลของ Sky Sports นะครับที่ได้ออกมาให้ทัศนะเกมคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันช่วงหัวค่ำวันเสาร์นี้โดยทัพปีศาจแดงของเรานะครับที่ต้องชนะเท่านั้นเพื่อพยุงสถานการณ์ของทีมให้ได้ ทางพอลเมอร์สันก็มองว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะทำได้ไม่ยากครับ ถึงแม้ว่าจะมีเวลาซ้อมทีมไม่มากนักหลังโปรแกรมทีมชาติ แต่ด้วยการที่ทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันก็อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้าน ก็คงไม่อาจต้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาพร้อมกับแรงกระหายในชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยกับทัศนะเกมคู่นี้ครับพอลเมอร์สันก็ได้ระบุว่า ผมคิดว่าถึงแม้เซาท์แฮมป์ตันจะกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก แต่เกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายของแมนยูไนเต็ดเหมือนกัน แต่แน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดก็ไม่อยากจะแพ้หรือว่าแม้แต่เสมอ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันจึงเป็นฝันร้ายสำหรับเอริค เทนฮากด้วย เพราะว่าเกมนี้พวกเขาต้องชนะให้ได้เท่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่นใดอีกแล้ว ความท้าทายสำหรับเอริค เทนฮากอีกอย่างก็คือนักเตะของเขาเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากภารกิจรับใช้ทีมชาติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และก็จะลงเล่นในช่วงเริ่มต้นเกมวันเสาร์ทันที นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยจะลงซ้อมแค่ session เดียวในวันศุกร์ก่อนจะออกเดินทางมายังเซาท์แฮมป์ตัน แต่ผมก็ยังคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะชนะได้ พวกเขาเนี่ยมีโปรแกรมที่ไม่ยากนักหลังจากนี้ด้วย และการชนะที่นี่อาจจะช่วยพวกเขาให้กลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งก็ได้ ส่วนแนวทางของพวกเขานั้นสำหรับผมแม้ว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะฟอร์มตกในตอนนี้ แต่เขาก็จะยังอยู่ในทีม 11 ตัวจริง ผมจะให้เขาลงเล่นในเกมนี้แน่นอน นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดก็ต้องเริ่มเกมด้วยการมีโจชัวเซิร์กซี่เป็นกองหน้าตัวเป้าด้วย ผมคิดว่าหลังจากนี้เอริค เทนฮากต้องรีบหาทีมที่ดีสุดของเขาให้เจอโดยไวที่สุด แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าแมนยูไนเต็ดจะจัดผู้เล่นอย่างไรบ้างเมื่อต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในเกมวันเสาร์นี้ ซึ่งนั่นแหละคือปัญหาใหญ่เลยล่ะ ส่วนเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนั้นผมคาดว่าพวกเขาจะต้องดิ้นรนอย่างหนักในซีซั่นนี้ และจากที่ผมเห็นมาจนถึงตอนนี้นะผมไม่คิดว่าพวกเขาจะได้แต้มจากเกมนี้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องสกอร์นั้นผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะคว้าชัยชนะไปด้วยผล 3-0 และนี่ครับเป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในช่วงเช้าประจำวันที่ 14 กันยายนนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ